สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้พามาชมธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงน้ำกันค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ กลางเดือนแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลัดเปลี่ยนจากฤดูใบไม้ผลินะคะ จะเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ ที่เยอรมันนะคะ อากาศวันนี้ตอนนี้นะคะ สิบโมงครึ่งนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาค่ะ เห็นว่าวันนี้จะถึง ยี่สิบแปด องศาเลยนะคะ แดดจ้าไม่มีฝนเลยค่ะวันนี้ ก็มาทักทายเพื่อนๆด้วยเสียงน้ำกับเสียงนกนะคะ ฟังธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ผ่อนคลายดับร้อนกันดีกว่าค่ะ ใครที่เข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วก็เสียงนกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เห็นอะไรเขียวๆนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็สดชื่นค่ะเพื่อนๆ คุณพา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพา วันนี้พามาเดินป่าค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองนะคะ เดินเลยทุ่งนาที่ถ่ายเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอป่าค่ะ แล้วก็จะมีลำธารเล็กๆนะคะ ฟังเสียงนกกันค่ะคุณพา วันนี้เข้าป่า <laughs> จ้า วันนี้เข้าป่าจ้า <laughs> ร้อนจ้า ร้อนร้อน ร้อนหลาย ยี่สิบสอง องศา เสียงนกสดชื่นมาก ขอบคุณมากๆค่ะ คุณพา กินข้าวเช้าอาหารเช้าเรียบร้อยกันหรือยัง แต่ก็สิบโมงครึ่งแล้วนะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว ไปทำงานไหมวันนี้ น้องเอ็ม สวัสดีค่ะ น้องเอ็ม กับคุณพานะคะ บ้านฉันเย็นๆ จ้า บ้านฉัน ร้อน วันนี้ร้อน ยี่สิบสอง องศาแต่ร้อน เพราะว่าไม่มีเมฆหมอกเลยนะคะ แสงแดดอย่างเดียวเลย น้อง น้องเอ็มก็ทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พาเปียนะคะ คุณพาก็ทักทายน้องเอ็มนะคะ สวัสดีน้องเอ็มนะคะ วันนี้หยุดจ้า โอ้ยสบายเลยจ้า วันนี้หน่อยก็หยุดเหมือนกัน เมื่อคืนส่วนมากหน่อยจะทำงานกลางคืนเนาะ เมื่อคืนโอ้โหงานเยอะมาก เลิกตีหนึ่งครึ่งนู่น เหนื่อยเลย แต่วันนี้ได้หยุดก็โอเค พี่น่านสวัสดีค่ะ พี่น่านนครชาแนลนะคะ หน่อยพามาชมธรรมชาติค่ะ ฟังเสียงนก เสียงนกกับเสียงหน่อย อันไหนเพราะกว่ากันเนาะพี่น่าน ป้าจ๋าสวัสดีค่ะ ป้าจ๋าส่งหัวใจกอดๆนะคะ พี่น่านก็ทักทายนะคะ น้องเอ็มสวัสดีครับ น้องเอ็มก็ทักทายพี่น่านจ้า อากาศร้อนๆก็เลยเดินเข้าป่าดีกว่าวันนี้พี่น่าน ป้าจ๋าพาสุขสวัสดีครับ อยู่ในบ้านก็ร้อนๆนะคะ ยังไม่ยังไม่บ่ายนะคะ แต่ก็ร้อนแล้วนะคะ ยี่สิบสอง องศาแล้ว คุณพา ทำอะไรอยู่คะคุณพา บอบอก <laughs> บอกอยู่นี่ไง <laughs> ร้อนร้อน <laughs> สวัสดีค่ะป้าจ๋านะคะ น้องเอ็มทักทายนะคะ บอกแต่พี่น่าน <laughs> บอกอยู่นี่ไงพี่น่าน สวัสดีทั้งแปดท่านนะคะ มาชมธรรมชาติกันนะคะ ป่าแล้วก็เสียงน้ำไหลนะคะ ป้าจ๋าก็ทักทายคุณพาเปียนะคะ เดี๋ยวพาเดินสักนิดนึงก็ได้ เมื่อกี้นั่งอยู่เฉยๆ ท่านี้พาเดินดู นี่ค่ะ มันเป็นทางเดิน เป็นป่าที่เขามาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นชมธรรมชาติฟังเสียงนก แล้วก็พาหมามาเดินเล่นนะ ใครมีหมา ส่วนหน่อยไม่มีหมาก็พาตัวเองมาเดินเล่น <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องน้ำขิง สวัสดีค่ะ น้องอีท คุณพาเปียกับพี่น่าน สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณทั้งเก้าท่านนะคะ ที่มาเดินป่าด้วยกัน เสียงนกได้ยินไหมคะ โห แข่งกันร้อง เสียงนกกับเสียงหน่อยนะคะ แข่งกันค่ะ ป่าบ้านเขางามๆจ้า ช่วงนี้เขียวค่ะ ช่วงนี้ป่าเขียว เพราะว่าใบไม้มันผลิแล้วเนาะ เข้าสู่ฤดูร้อน แดดดีเลยวันนี้นะคะ แม่น้องน้ำขิงนะคะ ป้าจ๋าทักทายนะคะ พี่ยุพา พี่ยุพาชาแนล สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ พี่ยุพา เจอกันครั้งแรกเลยนะคะ ในไลฟ์ วันนี้น้องหน่อยพามาเดินชมป่าฟังเสียงนกเสียงน้ำค่ะ สวัสดีทั้งสิบสามท่านนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เมื่อกี้หน่อยนั่งเนาะ ช่วงแรกช่วงต้นคลิปอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลำธารเหมือนกัน เดินต้องระวังขี้ม้าค่ะ เพราะว่าบางทีเขาพาม้ามาเดินเล่น ขี่ม้าเล่นนะคะ เราก็ต้องดูขี้ม้าด้วย เผื่อไปเดินเหยียบ อย่าเดินพี่หน่อย เดี๋ยวไขมันเราที่สะสมไว้มาจะหาย <laughs> น้องปาสวัสดีค่ะ น้องเอ็มสวัสดี ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงกลัวไขมันหาย <laughs> น้องปาหลีร้อยแปดอาชีพนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เสียงเครื่องบินก็มีเสียงนกก็มีนะคะ ร้อนร้อนค่ะวันนี้นะคะ ก็เลยพาเดินป่าดีกว่า ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ช่วงที่หน่อยเดินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไอ้ผักบุ้งฝรั่งที่เขาโตแล้วสิ ที่หน่อยมาถ่าย พี่ยุพาได้อะไรกินคะวันนี้ ไปเที่ยวไหนไม่เอ่ยพี่ยุพา พี่ยุพาชาแนลนะคะ น้องชวินสวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งยี่สิบท่านนะคะ ที่มาเดินป่าฟังเสียงนกด้วยกันนะคะ ป่าเขียวมากเลยค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนาะ ไม่หนาวเท่าไหร่แล้วค่ะ ใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้นเดินเล่นได้แล้วนะคะ เสียงนกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นผักบุ้งฝรั่งที่เขาโตแล้วนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ เดินออกมาหลังบ้านเลยทุ่งนามาเลยฟาร์มมานะคะ ก็จะเป็นป่านี้แหละค่ะ ที่หน่อยชอบมาเดินนะคะ ยาวัน ยาวันสวัสดีค่ะ พี่ยุพาก็ทักทายน้องชวินนะคะ <laughs> พี่น่าน <laughs> ถ้าน้ำเยอะกว่านี้จะชวนน้องน้ำขิงไปเที่ยวแหม น้องทิพย์ไม่อยู่ก็ชวนน้องน้ำขิงนะคะ น้องทิพย์ว่างแล้วนะ เห็นโพสต์แล้วนะคะ วันแม่ผ่านไปแล้วน้องทิพย์ก็ว่างแล้วนะคะ เสียงนกนะคะเพื่อนๆ ปลาเขียวมากๆเลย ป้าจ๋าก็ทักทายย่าวันนะคะ น้องอีทนะคะ น้องน้ำขิงก็ส่งสติกเกอร์ให้ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นี่นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เลย นี่คือต้นผักบุ้งฝรั่ง ที่อัปเดตนะคะ นี่ นี่นะคะ ที่ยอดเขาจะเป็น เป็นหน่อๆขึ้นมา แรกๆที่หน่อยทำให้ดูนี่ อันอันหน่อๆก็ยังมีนะคะ นี่นี่นี่ หน่อยไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ไม่ได้อ่านทุกละทุกแชทนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ยอดอ่อนที่เราไปแกงกันเนาะ เอ่อป้านุ้ยพานัวสวัสดีค่ะ คุณแก้ว คุณแก้วสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่คือผักบุ้งฝรั่งที่ ที่พาเก็บ นี่เนาะ มันหักได้นะคะเพื่อน นี่ดังเปาะเลยนะคะ นี่ที่ที่เราไปแกงกันนะคะ แกงเทโพ แล้วนี่พอต้นใหญ่นะคะ ดูต้นเขาสูงกว่า สูงกว่าเราอีกนะคะ ท่วมหัวแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนั้นที่มาถ่ายคลิปยังเป็นหน่อๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ อันนี้เราเก็บทิ้งเก็บขว้างได้ค่ะ เขาไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นไม้ที่เป็น อนุรักษ์นะคะเพื่อนๆ เกือบจะกลายเป็นวัชพืชไปซะแล้วนะคะ ขอบคุณทั้งยี่สิบเจ็ดท่านนะคะ เก็บเก็บไปแกงเทโพ มัน คุณพามัน นี่มันมันพอกินได้มันก็ยังยังมีอยู่นะคะ นี่ นี่นี่นี่ คุณพาแถวนี้หน่อยไม่เก็บเพราะว่าเขาพาหมามาเดินเล่นกันเยอะเลยคุณพา นี่นะคะ ดูความสูงของเขานะคะเพื่อนๆ สูงมากๆเนาะ น้องโบสวัสดีค่ะ น้องโบก็ทักทายคุณแก้วนะคะ ป้านุ้ยนะคะ นี่นะคะ ดูความสูง สูงมากกว่าสองเมตรอีกเลยนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ น้องโบพี่น่านนะคะ แล้วก็ย่าวันวันนะคะ น้องเอ็มนะคะ น้องปลา คุณพานะคะ ป้า ป้าจ๋านะคะ ป้าจ๋าพาสุข แล้วก็พี่ยุพานะคะ น้องชวินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขา ใบเขาเป็นแบบนี้ นี่ลำต้นเขาจะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เหมือน เหมือน เหมือนลำไผ่ เพราะเขาแข็งแล้วเราหักไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนแข็งแล้วนะคะ เราหักเปาะๆไม่ได้แล้ว น้องโบสวัสดีครับ ชาตินี้คงหนีบ่พ้นแน่ๆ <laughs> ชาตินี้และชาติหน้าค่ะพี่น่าน ชาติหน้าก็จะไม่ให้หนีนะคะ จะตามกันตลอดค่ะเพื่อนๆ เราก็จะตามพี่น่านไปตลอดนะคะ ไม่ว่าชาตินี้และชาติหน้านะคะ น้องปารานะคะ ย่าวันก็ทักทายนะคะ คุณเศรษฐีสวัสดีค่ะ คุณเศรษฐีนี่ผักบุ้งฝรั่งโตแล้ว มีให้เก็บแต่ว่าเก็บไม่ได้ค่ะ แถวนี้มันหมาเดิน <laughs> เจอขี้หมามั่งอะไรมั่งนะคะ เยี่ยวหมานะคะ นี่ ยังพอกินได้ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่เก็บค่ะ นี่นะคะ ความสูงความใหญ่ของเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ฟังเสียงนกกลับทางเดิมเนาะ มาให้ชมกันแป๊บหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ น้องปาหลีย่าวานนะคะ ปาหลีร้อยแปดอาชีพนะคะ ฟังเสียงนกบ้างนะคะ ฟังเสียงหน่อยแล้วมันก็เหมือนเดิมทุกวันนั่นแหละ เสียงนกฟังแล้วสดชื่นนะคะ บ่าวลาวใต้น้องอาร์มสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องชวินก็ส่งสติกเกอร์หัวใจมาให้นะคะ คุณแก้วนะคะ สวัสดีคุณเศรษฐีค่ะนะคะ เพิ่งถึงบ้านลงของค่ะ ค่ะน้องปาพักผ่อนนะคะ แดดร้อนๆนะคะ ดื่มน้ำหาน้ำกินด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็ร้อนค่ะ ก็เลยพามาเดินป่าซะเลย ช่วงเช้าช่วงสายๆนะคะ แดดยังไม่แรงมากแต่ว่าอยู่ในบ้านมันก็ร้อนเนาะ ก็มาเดินป่ากันดีกว่า ฟังเสียงนกแล้วก็เสียงน้ำกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทั้งสิบสามท่านที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ น้องน้ำขิง น้องน้ำขิงหายป่วยหรือยัง น้ำขิงหายป่วยหรือยังคะ นี่เพื่อนๆเห็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาที่ มันกินไม่ได้หรอกอันเนี้ย ถ่ายให้ดูเฉยๆ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดนะคะ ขอบคุณทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ สิบสองนาทีผ่านไปนะคะ ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ น้องอีทบอกนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องอีทที่ส่งข่าวนะคะ อย่าวันหัวเราะนะคะ เสียงตัวเองเหมือนห่านจะออกไข่ <laughs> ยังดีนะยังเป็นห่านยังดีนะไม่ใช่เป็นอย่างอื่นย่าวัน <laughs> วันนี้ก็ไปดูอึ่งบ้านป้าวันอ่าย่าวันมานะคะ อึ่งนะคะ ไปจับกบจับอึ่งนะคะโอ้โหไข่เต็มท้องเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ไปชมได้นะคะ คลิปสั้นๆบ้าน น้องหมาพาตะกุยนะคะ นี่เห็ดนะคะ ฟังเสียงนกกันต่อดีกว่า เดินต่อนะคะ อีกสัก สองสามนาทีหน่อยก็จะลงแล้วค่ะนะคะ ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆนานนะคะ นู่นคนพาหมามาเดินเล่นนะคะ แต่เราจะไม่ถ่ายให้ติดเขาเยอะ นี่ค่ะเพื่อนป่า ป่าเขียวๆดูแล้วก็สดชื่น ไอ้ต้นไอ้นี่มีเยอะนะคะเพื่อนอ่า เอ่อแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ป่าที่เราเก็บฟรีได้นะคะ มีเยอะแยะเลย ให้เขาเดินผ่านไปก่อน ต้องถามปรมาจารย์ด้านเก็บเห็ดครับพี่หน่อยว่าเห็ดอะไร มันกิน มันกินไม่ได้เนาะอันนั้นน่ะพี่ว่า น้องโบ ทุเรียนหมดยังคะย่าวันวันนะคะ ย่าวันกักทุเรียนไว้ขาย ส่งเมืองจีน <laughs> ทุเรียนย่าวัน น่าอร่อยมากๆนะคะ คุณเศรษฐีก็ส่งสติกเกอร์ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็มาอยู่กันที่ภาพแรกภาพเดิมที่เราอยู่กันเมื่อตอนต้นไลฟ์นะคะ ลำธารแล้วก็ป่าสวยๆนะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพาเปียพาเพลินนะคะ น้องบิ๊กโบบิ๊กโบนะคะ น้ำขิงจินเจอร์ชาแนลนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ น้องหมาพัตกุย ป้าจ๋าพาสุข น่านนครชาแนลนะคะ ชวินยองชาแนลนะคะป้านุ้ยพานัวนะคะ แล้วก็มีแล้วก็มีพี่ยุพานะคะ พี่ยุพาชาแนลนะคะ แล้วก็มีน้องเอ็มสีนวลแมวจรนะคะ น้องปลาปลาหลีร้อยแปดอาชีพนะคะ ขอบคุณที่มาทักทายกัน แล้วก็น้องอ่าบ่าวเล้าใต้นะคะ น้องอาร์มของเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่าน หวังว่าคงจะไม่ลืมชื่อใครไปนะคะสำหรับไลฟ์นี้ ก็ขอบคุณที่มาทักทายกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ อากาศร้อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับไลฟ์นี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ